สวัสดีครับสู่ขู่สุคนสุหม่องสุบอลครับ พบพ้อกับช่องเบาแอ๊ดยายฝนคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ มาครับ พามาเบิ่งงัวแม่สาว งามงามครับ แดง โอ้แดงออกดำหมดแล้วครับแดงแดงแดงออกอัน ไอ เปียกมะขามครับพี่น้อง ออกโอ้ยงาม งัวหน่อยตัวนี้ครับ อายุอานามเพิ่นกับประมาณ15 เดือนครับพี่น้อง15 เดือน สนอกสนใจก็โทรมาสอบถามมึงครับเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไว้ ใต้จออีกเทื่อนึงครับผม มาเบิ่งสัตว์ส่วนสัตว์เพิ่นครับ เครื่องดำครับพี่น้อง เครื่องดำปึ๊ดเลย เครื่องดำ หาง แต่พิษแต่หางบ่ยาวครับพี่น้อง หางประมาณซ้ำนี้ ก็คิดว่าสียาว คิดว่าสี โอ้ยาวลงอยู่ครับ นี่ครับกกหางใหญ่ๆครับพี่น้อง ว่าอายุประมาณ15 เดือนครับพี่น้อง ประมาณ15 เดือน นะครับเนาะนี่ครับแดงๆอุ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดแดงดีครับหน้าตา เครื่องดำหูดำ ปากดำครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องคอย่อยนี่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 โอ้ยคุณครับตัวนี้คุณโอ้ยตั้งแต่ทายมาเนี่ยโอ้ยมีตัวนี้ละ บอกกันได้แน่ครับพี่น้องนี่ อ่ะ จังใดก็โทรมาสอบถามมันครับราคากะ49ครับผมเนาะ ต่อรองได้ครับ มันคือบอกออกไปเดียดๆเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเอิญเพิ่นมาพี่ มอมา อึบ ออกมา มาเบิ่งกันนอกๆพี่มา เร็วๆเอาพอแล้ว นี่เดี๋ยว พูดนะอู้ <laughs> ความสูงเพิ่นกะได้อยู่ครับประมาณ135บวก ถึง140ครับ อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อนเนาะ ให้ถ่ายก่อนแป๊บนึง นี่ครับพี่น้อง แดงๆครับ อายุอานามเพิ่นกับประมาณ15 เดือน ซื้อไปจักเดือน2 เดือนก็สมได้แม่นบ่ นี่ครับเครื่องดำครับพี่น้อง ขาทกขาถอนบ่มีครับ นมสีเต้า นมสีเต้าบ่มีติ่งครับ นี่ครับ ถ้าเพิ่นยางเนาะเบิ่งเพิ่นยาง นี่ครับ บ่มีตุ่ม เรียบดีครับ นี่ครับ เนี่ยเบิ่งกันชัดๆ เชียงเชียงครับเชียงเชียง <laughs> ถ้าเกาเบาแอดเขาไกลบ่ได้ครับงัวแต่ละตัวนี่ตัวนี้เขาได้ครับพุ่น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  นู่นนะนู่นนะอุ้ย นี่ครับ เบิ่งน้ำกันชัดๆครับพี่น้องอุ้ยแดงจน สุดยอดงามครับงัวตัวนี้ ผู้ใดได้ไปนี่โอ้ บ่มีหมองตีเลยครับเอ้ยตีกับตีหางแล้วครับ ตีหางหน่อยนึง จังหน่อยกระเหย้าใหญ่ขึ้นจังหน่อยแข้งขาครับพี่น้อง แข้งขาเบิ่งเล็บ เล็บ งามดีครับเล็บก็ได้ เนี่ย โอ้สะบ้อคือดื้อแท้ <laughs> เล็บงามครับเล็บงาม เล็บงามเล็บงาม จังไดก็โทรมาสอบถามมึงครับสำหรับแม่นี่ก็ได้ ครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอบบุญขอบคุณเข้ามาติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเขาครับ รายละเอียดต่างๆกะจังใดกะโทรมาสอบถามนี่ครับ ทางไกลทางไกล นี่ๆๆๆๆโอ้ยสะบอ นี่ครับ จับได้ครับจับได้บายได้ กันเบาแอดจับได้นี่บอกผู้อื่นก็จับได้คือกันครับ เด็กน้อยเด็กเล็กก็จับได้ นี่ครับ ครับผม ไว้สำนี้ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับสุขุสุขคนสุมองสุบอนครับพบพ่อกับช่องเบาแอดยายฝนคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยสาวหน่อยเพิ่นมาวนครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยลึงกันแห้งขนาดเลย ตั้งแต่ไปทายมากครับพี่น้อง ป้านมีแต่ตัวนี้ล่ะ ลึงกันที่สุดเลยนี่เบ้ยเพิ่นนะ สุดยอดเลยครับ ลูกซีวายครับพี่น้อง ว้ายลูกซีวายขวบหนึ่งเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้แดงจึงครึ่งเลยครับพี่น้องปาดมาพี่มาพี่ละมาพี่ออกแดดจังหน่อยครับ ออกแดดจังหน่อย
นมงาม
โอ้ย เอาตลับเมตรมาวัดเบิ่งดูมันเพิ่นสูงเท่าใดนั่น ปาดพี่น้อง
กับพ่อสูงอะไรแล้วมันงอหน่อยเนาะ
มั่วขวบหนึ่งครับพี่น้อง ปาด
แมนแมน
สุดยอดเลยครับพ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยง
10 เดือน
ลูกซี่ไหวโตแม่ครับพี่น้อง เครื่องดำ หาง ลากดินครับ พุ่นนะ โอ้ยให้วัดแหน่จักหน่อยพ่ออาวโอ้นั่งสาวบ่แม่นพ่ออาวลืม <laughs> มา โอ้ยงัวเพิ่นมีแต่ตัวงามครับพี่น้อง นี่ครับ จังว่านี่ละเอาแม่นี่ละ ถ่ายเพิ่นเบิ่งอุ้ยแดงครับ แดงออก พุ่นละเนาะอันมะขามเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมนแมน
ใช้แม่มัน
ซื้อแยกเมของเขาเจ้ามา
โอ้ซื้อแยกแม่มา
เมมันเขาเจ้าบ่หาย
โอ้แยกไอ้แม่มันบ่ให้เนาะครับเนาะ
เมมันเขาเจ้าบ่หาย
อันนี้ขวบหนึ่งครับ งัวขวบหนึ่งหรือปีหนึ่งครับพี่น้อง12 เดือน ท้ายนี่ เอา เบิ่งจักหน่อยเอา มาเก่าในจักหน่อยเฮา ประมาณคร่าวๆในจักหน่อยก็ได้ดอก ประมาณ อึบ อ๋อ135บวกครับพี่น้อง135บวก โอ้ยังบ่ใหญ่ได้หน่อยเนาะ
บ่แล้ว
ว่าแต่ขวบเดียวหนึง
ว่าน้อย ว่า 10 เดือน
โอ้ย
10 เดือน
เอา จังใดก็มาโทรมาสอบถามราคาอีกเทื่อนึงครับ เบอร์โทรขึ้นไว้ใต้จอเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับอุ้ยแข้งขาครับพี่น้องลึง
งาม
พุ่นนะ โอ้มีอันด่างแหน่จังน้อยเนาะ
มีหน่อยนึง
หน่อยนึง โอ้โอ้โอ้จะเป็นเพิ่นลึงกันแท้เด้อพี่น้อง คุณ นี่ครับพี่น้องว่าให้เบิ่งนมแหน่นางสาว
ทายไปโดนทั้งโกนเดี๋ยวเขาไปทายโน่
เบิ่งนมแหน่จักหน่อย นี่ครับ โอ้นมสาวครับพี่น้องสีเต่า บ่มีติงครับ บ่มีติง ปลอดภัยครับโอ้ยมืดมันมืดแท้เนาะ คึมๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ขาตกขาทอนบ่มี ประกันเลยเครื่องดำครับพี่น้องเครื่องดำกกหางใหญ่ กกหางครับพี่น้องสุดยอด เอาเป็นแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ มึง อุ้ยบ่าวแอดมื้อนี้มาเลาะเบิ่งงัวงามเบิ่งควายงามครับพี่น้อง สุดยอดเลยพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งครับ ลูกซีไว
หัวรุนแพงอยู่ 15
บุ้ยมีหัวลุ้นบ่ม
ประมาณ
โอ้มีม่าน15
แม่น
ปาดโธ
หนังหนาหัวดุน
โอ้งัวเพิ่นหลายตัวอยู่ครับ อันนี้บ้านหยังเนาะบ้าน
มันสูงง่าย
บ้านโศกใหญ่ครับพี่น้องตำบล
ตำบล
อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับพี่น้องอุ้ยมื้อนี้ นี่แห่งงามครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ อันนี้จักลูกแล้วนี่
ลูกแรกท้องแรก
ฮะลูกแรกท้องแรก ปาดพี่น้อง ท้องสาวครับ
ท้อง68
เฮ้ย
ฮะ
เอ้ย15 16ครับพี่น้อง โทรมาถามมึงครับ อันนี้ก็โทรมาสอบถามมึงครับพี่น้องสาวน้อย ยังบริสุทธิ์ผุดพองเลยครับพี่น้องตัวนี้โอ้ยมาลึงกันดีแท้นอ อุ้ยแดงครับพี่น้องแดงจึงคืง งาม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 ครับพี่น้องอุ้ย สนอกสนใจกะโทรมาสอบถามอีกทีนึงครับเนาะ โอ้ยจะเป็นพนยางตาม ลึงกันจนยางตามครับพี่น้อง มองตีมองหิบ่มีเลยครับพี่น้อง มองตีแน่จังหน่อยมีอัน ด่างครับ ด่างอยู่ไต่คอหน่อยนึง มีลึงมีเบอร์ เรียบร้อยโอ้ยแข้งขางามครับเข็ด สุดยอดครับสุดยอด งาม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  ราคากับพอฟังครับพี่น้องสมส่วนเพิ่น อ่ะจังไดก็โทษมาสอบถามมึงครับพี่น้อง เนาะ สุดท้ายนี่ก็ ขอขอบบุญขอบคุณที่เขามารับชมรับเชียร์ครับผม คุณนะ มั่วเพิ่นครับ แต่ตัวแดงแดง แดงดีครับ สวัสดีครับ